ตอน เอฟ โฟร์ เนี่ยคุณนานีเขาถือว่าเป็นคนเท่หรือเป็นคนน่ารัก
เป็นคนเท่แต่พออยู่กับสกายนี่นานิดูน่ารักขึ้นนะเออทำไมไม่ทำไมความเท่เราลดลง
วันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากคู่นานิ เอา
อ้าวทำไมครับ
ก็ไปเชียงใหม่อะไปบ้านเขาอะเขายังไม่รู้ทางบ้านตัวเองเลย
เมซอนเนอร์
ผมมาถูกทางแล้ว
รอด้วยครับ
ครับผม
รอผมด้วยครับคุณสกาย
ทางนี้ทางนี้
MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดี
บ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพครับนี่เราจะไปต่างจังหวัดกัน
ไอ
ซึ่งเราจะไปไหนครับมิก
เราจะไปเขาใหญ่ครับ
แล้วเราจะไม่ไปแบบธรรมดา เพราะว่าวันนี้เราจะมีบทสวดระหว่างทาง
บทสวดอะไรอ่ะ
อ๋ออนันตปัจชัยเย
ใจเย็นไม่ใช่
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เออดีเนาะเตรียมมุกกันมาน่ารักดี
บทสวดนี้บอกเลยว่าตอนนี้
บทสวดนี้คืออะไร
ตอนนี้เป็นไวรัลมากนั่นคืออิมินาสกายนานี้ครับ
เย้เฮ้ยแต่ชื่อมันเข้ามากเลยนะคือแบบคน
อืม มันพอดีมาก
คนคิดได้นี่แบบเก่งมากเก่งมาก
คนคิดเก่งมากใช่คนคิดเก่งมากอยากเห็นมาก
คือแบบเฮ้ยตอนแรกใครคิดว่าทำไมมันแบบคล้องจองมากขนาดนี้ เออแต่มันมันก็ไวรัลมากแบบคนมันติดไปเลยแบบผมแอบดูมา
แล้วมัน เออใช่
feedback high school มานี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ
อ่า
เรื่องยังไม่ทันจบนี่เขามีเรื่องใหม่แล้วนะ
อืม
อ่า
เรื่องใหม่ชื่ออูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงเรื่องใหม่นี่เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับเป็น
ใช่
ผมเล่น
เพื่อนเหมือนเหมือนเดิมไหมเป็นเพื่อนกัน
เป็นมิตรภาพเหมือนเดิมครับ
เป็นมิตรภาพ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
แต่ว่านี่เป็นคนที่แบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเพิ่งมาเจอกันเพราะว่าโชคชะตา
โชคชะตาแบบตัวละครของสกายเนี่ยก็จะมีพลังวิเศษอ่าซึ่งจะไปสู้กับอาจิน
อืม อ่า เฮ้ยแล้วเข้ามาหมุน
เฮ้ย
นี
แหวน
่
อะไรวะเนี่ย
ซีซั่นสองเหรอ
ก็ตัวละครสกายก็จะมีพลังพิเศษส่วนตัวผมเองก็จะเป็นอ่าคนปกติธรรมดาที่มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้แบบนั่นแหละมีโชคชะตาต้องมาเจอแล้วแบบเหมือนผ่านเรื่องราวอะไรไปด้วยกันอะไรเงี้ยอืม
ซีซั่นสองเจอกัน อ่า
อ๋อ
ใช่
เหมือนแบบจิ๊กซอว์ที่ต้องมาเติมเต็มกันแล้วกัน
แต่ว่ายังทุกอย่างมันก็อยู่ในช่วง develop เนาะยังแบบยังไม่พัฒนายังไม่เสร็จอ่ะน้องน้องมิกล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับผมอยากเป็นพิธีกรลองสัมภาษณ์บ้าง
ซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหม
ซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ถ่ายเป็นไงบ้าง
ใช่ครับซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องมิก
ก็ดูเดือดนะ
จะจบแล้วนี่ถ่ายจะจบแล้ว
เฮ้ย แอคชั่นเหรอ
ก็
ได้ดูจริงไหมเนี่ย
อ้าวก็น้องเขาบอกดุเดือด
ดูเดือดหมายถึงว่าก็แอบหนักอยู่นิดนึงเหมือนกันใช่
อ่า
อ๋อ
แล้วมีพี่วินได้ให้คำแนะนำอะไรไหม
ก็ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรหรอกครับ
ก็คือก็คือกูดูแย่ทุกครั้งอะที่เวลาน้องตอบ
อันนี้จริงอันนี้จริงมากเลยตอนนี้
ไม่เพราะว่าอยากให้อยากให้เจอเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแบบหมายถึงว่าให้เรา
ใช่
ใช่
เก็บเกี่ยวประสบการณ์เองเก่งเก่ง
เฮ้ยเราเลี้ยวนี่เปล่า
ใช่
ใช่ครับน้องดี
อ่ะเนี่ยถามคุณวินเลยอะตอนตอน เอฟ โฟร์ เนี่ยคุณนานีเขาถือว่าเป็นคนเท่หรือเป็นคนน่ารัก
เป็นคนเท่
ไอ้เห็นปะล่ะ
ตอน เอฟ โฟร์รู้สึกว่าคุณนานี้อย่างเท่เลยนะแต่พอ
แล้วใครมาบอกผมน่ารัก
หน้าตาหรือนิสัยครับ
ฮะหน้าตาหน้าตาหน้าตานิสัยเป็นคนน่ารักแต่พออยู่กับสกายนี่นานี้ดูน่ารักขึ้นนะเออทำไมไม่ทำไมความเท่เราลดลงเอาจริงๆหมายถึงว่าแบบก่อน
ที่ที่
มันอาจ
หน้านี้เรา feel แบบ
ไม่รู้มันหลายๆอย่างอะหลายๆอย่างมันทำให้แบบเป็นไปเองอะด้วยด้วยอะไรไม่รู้อะแบบตอบไม่ถูกจริงๆมันเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่ที่ไม่ได้ตั้งใจเลยอะไรมันเป็นไปเองอะแบบ
อืม
เนาะไม่ได้ไม่ได้มาคิดไม่ได้มาอะไร
หรือว่าตอนตอน เอฟ โฟร์ คุณต้องแบบเป็นภาวะผู้นำว่าคุณแบบเป็นพี่คนโตป่ะ
เออตอน เออตอนเอฟโฟร์ มันมันก็เป็นไปเองอย่างนั้นของมันแล้วพอตอนนี้มันก็เหมือนออกมาแบบมาอยู่แบบนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งตอบยากจริงๆแต่รู้ตัวเองตลอดว่าเท่
อืม โอเค พูดมาทั้งหมดเพื่อประโยคนี้
พูดมาทั้งหมดเพื่อประโยชน์เนี้ยจริง
โอเคครับ เออน้องวินครับมันมันเดินทางอีกไกลไหมครับพอดีพี่แบบโอ้พี่นั่งรถมันสบายเกินจะหลับแล้วครับ
ครับ
เฮ้ย
อุ้ยหลับเลยเหรอมันสบายเลยใช่ไหม
อย่าเพิ่ง ถึงเบาะนั่งตอนสองตอนสามมันจะนอนสบายปรับราบได้เนี่ยแต่อย่าเพิ่งหลับครับ
ครับ อ๋อทำไมอะครับ
อยู่คุยกันก่อนครับ
และข้างหลังมันเต็มด้วยพี่ เรามากันสี่คนเนี่ยกระเป๋าเราแบกกันมาเหมือน
โอ้กระเป๋าแน่นเลยใช่
เหมือนยกบ้านมาทั้งหลังอะพี่
จริงกระเป๋าเต็มเลย โอ้
หืมยกบ้านเลยเหรอ
จริง
แต่ว่าขนาดที่เราเนี่ยแบกสัมภาระกันมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าสามารถเก็บทั้งหมดได้อย่างสบายๆเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ด้านหลังเนี่ยใส่สัมภาระได้เยอะมาก
อืม
นี่จริงๆผมกับสกายอะตัวใหญ่นะแล้วนั่งนั่งกันยังเหลือๆคิด
กว้างมาก
จริงนี่แขกขาอยู่เลย
ดูเถอะ
ใช่
นี่ข้างหน้ายังนั่งได้อีกสามคนอะยัดกัน
ซึ่งเกมวันนี้น่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมและเกมอะไรเล่นแข่งกันครับ
อืม
อ่า welcome to เขาใหญ่นะคะ
เย้
วันนี้วันนี้คนเยอะมากมายเลยนะคะ คุณวิน คุณมิกคุณสกาย
ใช่
คุณนานินะคะ วันนี้
ครับ
บนรถสนุกสนานไหมคะระหว่างทางเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับนั่งสบายมากเกือบหลับเลยเบาะนิ่มเกิน
ค่ะ
นิ่มจริงไหมเนี่ย
นิ่มจริงไง
เสียงมันดูไม่นิ่มเลย นิ่มจริงนะโอเค
นิ่มจริง
นิ่มจริงคุณสกายเป็นไงคะนิ่มไหม
ครับนิ่มครับ
นิ่มสบายดี
นานี้เกือบหลับจริงครับเมื่อกี้
ครับ
เราก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลอดภัยหายห่วงครับผม เพราะเราขับ MU-X The Next Peak รุ่นตัวท็อปนะครับ อาร์ เอส เขามีระบบ เอ ดี เอ เอส ใหม่ล่าสุดนะครับ กล้องหน้าคู่ พร้อมเรดาร์สองจุด แล้วก็เซ็นเซอร์แปดจุดรอบคันเลยครับ
ครับ แล้วก็ขับไกลๆแบบนี้เรื่องเครื่องยนต์ก็สำคัญนะครับ MU-X เขามีเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดครับ พละกำลังสูงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมัน ขับต่างจังหวัดเนี่ย เร่งแซงแรงดีไม่มีตกเลยครับ
ถ้าพูดถึงความแรงเนี่ยต้องบอกว่าขับสนุกมากๆ เพราะจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสไปขับในสนามแข่งเลยเป็นครั้งแรกในชีวิต้นะครับที่ไปขับในสนามแข่งบุรีรัมย์นะครับ
โอ
แล้วก็ขับคันนี้เลยครับ
โอ้โหผมอยากลองบ้างเลยอะรถสีเทานี่เท่
ใช่ไหม
เท่มากเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณเนี่ยพอรถสีเทาแล้วโอ้โห
ใช่
อืม
หน้าตาดูเท่ขึ้นมาเลยอะ
ขับมาปลอดภัยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปเจอสิ่งที่ไม่ค่อยจะปลอดภัยดีกว่าด้านในพอไหมคะ
ครับ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลย
พร้อม
น่ากลัวจัง
พร้อมก็ได้ครับ
น่ากลัวจัง
ไม่มี
พร้อมครับ
อ่ะ
อะไรแกล้งข้างในใช่ไหม
ไม่มีไม่มีแต่อยากรู้แล้วเชิญด้านในได้เลยค่ะเดินเลย
โอเค ได้ครับ
นี่นะคะคือพีทเมสนะคะเขาวงกตที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุด
เฮ้ย
ใหญ่ที่สุด
เฮ้ย
หาทางออกยากที่สุด
เฮ้ย
หล่อที่สุด นี่คุณคะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าทีมงานของดิฉันไปซ้อมกันมาเมื่อวาน
ครับ ครับครับ
เพิ่งได้ออกมาเมื่อเช้านี้เอง
โอ้
มันยากจริงๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงด้านในเนี่ยมีตัวช่วยของพวกคุณมากมายไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอแมงป่องอะไรคือช่วยคุณเต็มที่
ช่วยช่วยให้ตาย
ไม่มีไม่ ไม่มีไม่มี
โอ้รายการนี้จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย
คุณคิดว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่มองคิดว่ามันยากไหม
ครับ
คือผมว่าอย่างเขาวงกตที่เนี่ยดิวเล่นไม่ได้นะเพราะดิวโกงเลย
เออ อุ้ยทำไม
สูงเกิน
อ๋อมันเห็นใช่ไหมมันเห็น
คือดิวเจอทางออกเลย
เคยไปเขาวงกตกันมาก่อนไหมอ่ะน้องมีเคยไหมเล่นเขาวงกต
ยังเลยครับทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเลยครับเคยแต่ดูหนังอะไรนะ Maze
The Maze Runner
เออใช่ The Maze Runner
เมซันเนอร์
ผมเคยตอนประถมฝังใจเลยอะตอนนั้นไม่เข้า
เออ
จริงเหรอ
ค่ายลูกเสือใช่
เออ
ที่ที่ไม่ค่อยถูกใจกับเขาวงกตเพราะว่าตอนนั้นกลัวแหละเราวิ่งหาทางออกแล้วไปเจอเพื่อนวิ่งถือไม้พองมา
เออ
จิ้มตาปุ้งอย่างนี้เลย
ในเขาวงกต
ใช่มันตกใจใช่กลัวไม่คือกลัวแบบกลัวเจออะไรแปลกๆไง
อ๋อ
ซึ่งวันนี้ก็มีไม้พองอยู่
ให้ถือ
สามงามครับที่เป็นสามงาม
เผื่อทิม สกายเคยไหม
ไม่เคยครับวันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากคู่นานี้
เอา
อ้าวทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วมาคู่กัน
ก็ไปเชียงใหม่อะไปบ้านเขาอะเขายังไม่รู้ทางบ้านตัวเองเลย ก็เลยแบบ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมรีบไปวิ่งหาทางออกให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวผมวิ่งกลับมา
อ่า
แล้วสกายถือไม้พองรออยู่
อะไรที่มันท้าทายที่สุดในเขาวงกต
ผมว่าน่าจะเป็นความจำนะเราต้องจำว่าทางนี้เราไปมาแล้วแล้วมันตันแล้วเราก็ไม่ไปอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ่าถูก
มีเทคนิคไหมว่าถ้าเออจะจำจำจากอะไร
เราจะต้องทำสัญลักษณ์มาร์กไว้อะไรเงี้ย
เออว่ามาแล้ว
วันนี้ค่ะเราจะเล่นกันเป็นคู่คุณสกายคุณอนีคู่กัน
เอา
อ่ะคุณ เอาเลย
เอา
คุณวินกับคุณมีคู่กันอ่ะเดี๋ยวเอาคุณวินคุณมียืนข้างกันเลยอ่ะน้องมีก็ยืน
โอเค
ได้ครับ
ข้างพี่วินลูก
เกม ช่วยเขาจากเขา แต่ละคู่จะมีหนึ่งคนเป็นตัวประกันเข้าไปซ่อนด้านใน อีกหนึ่งคนจะต้องเข้าไปตามหาคู่ของตัวเองให้เจอนำกุญแจไปเปิดกล่องคำใบ้และหาทางออกจากเขาวงกตให้ได้ คู่ไหนออกมาได้ก่อนเป็นผู้ชนะ
ชนะเราได้อะไรไหมครับ
ชนะได้ความภาคภูมิใจ
ในสคริปต์เขียนว่าได้รถกลับบ้านด้วย
ได้รถกลับบ้านด้วยอ่ะทางลูกค้า
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยฉุบกันว่า
ครับใครเริ่มก่อน
อ๋อจะได้เลือกกล่องคำใบ้เป็นกล่องไหนตัวแทนปล่อยฉุบกันเลยค่ะ
ได้คุณอันนี้
มาหนึ่งสองสามคุณแพ้จบ
ฮะ
คุณวินชนะครับ
ชนะชนะ
ฮะอ่ะคุณวินคะตอนนี้
คือได้อะไรชนะได้อะไรได้เลือกกล่องใช่ไหมครับ
มีกล่องอยู่หนึ่งและสองคุณวินเลือกกล่องไหนดีคะ
ครับ เอาหนึ่งแล้วกันครับ
ใครจะเป็นตัวประกันด้านในคะทางฝั่งคุณสกายคุณนั้น
จะไปฉุบไหม
ผมเป็นได้ผมเป็นได้นะ
อ่าได้เดี๋ยวผมไปค้นหาก็ได้
อ่าแปลว่าคุณอันนี้ความจำคือเป็นเลิศแล้วตอนนี้
ผมหา เลิศมากเลิศมากครับ
คุณวินคุณมิกคะใครจะเป็นตัวประกันด้านในคะ
เดี๋ยวผมดีกว่าผมไปเป็นตัวประกัน
ตัวประกันอยู่ด้านใน
ใช่
ตัวประกันออกแนวขี้เกียจแต่ตอน
อุ้ยให้น้องตามหา
ออก
นี้ก่อน
พี่
แล้วกิ๊ก
มองเองขี้เกียจแล้ว
คุณมิกก็ต้องไปตามหาพี่วินนะ
ครับ
ซึ่งมั่นใจอยู่แล้วเรื่องความจำเรา
แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเกมกันเลยค่
เย
เย
ะ
้
้
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ไปน้องมิก เรามาเริ่มต้นด้วยกันก่อนดีกว่า
มา
เออมาขอพรเลยแล้วกัน
อันนี้ทางแยกขอพรขอให้
มีงานเยอะๆสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
เอาเอาให้ขอให้เจอก่อนดีกว่า
โอเคครับขอให้เจอเพื่อนๆได้นะครับ
ขอให้เจอก่อนครับคงถึงทางที่เราต้องจากลากันแล้ว
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีครับ
อ้าวพี่ไปซ้ายโอเค
โอเค <laughs> ตอนนี้มีอยู่ทางเดียวนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินตามทางไปก่อน
ชีวิตดีนะมีพี่ตากล้องด้วยผมกลัวอ๋อคุณสกายจะอยู่ไหนนะ
โอเคเรามาถึงทางแยกอีกแล้วนะครับเราต้อง เราต้องเลือกแล้วล่ะงั้นเราใช้ขวาและซ้ายดีเหมือนเดิมดีกว่า มาฝั่งซ้าย
เฮ้ยไม่ตกใจโอ้
เจอ
ตกใจ
เจอกันครับ
เอ้ย เอ้าทำไงอ่ะ
อุ้ยอย่างนี้เราก็ไปทางนู้นเลยจบโอเค
เอ้ยผมว่าไปทางนู้นเชื่อผม
แปลว่าตะกี้ผิดพลาด
โอ้หรือว่าเราหาทางออกก่อนดีแล้วเรา <laughs> แล้วเราค่อยกลับมาอีกที
อันนี้คือเราออกเลยได้นะ
<laughs> สกาย
พี่วิน
เฮ้ย อยู่นี่
ฮะ
มาเลยใกล้แล้วใกล้แล้วสะพานแดงสะพานแดง
สกายเจอแล้ว สะพานแดง
เฮ้ยทำไมทำไมมันเดินกลับมามันวนๆกลับมาที่เดิม
เร็วหรือเปล่า มันแค่แวะมา
สกาย
เฮ้ย ยิ่งเดินยิ่งไกล มีว่าตอนเนี้ยพวกเราพวกเราต้องหาสะพานแล้ว
ชีวิต เริ่มละ
เริ่มจะเจอแล้วครับ
เริ่มหนักแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเดินวนเนาะ
เหมือนเวียนหัวแล้วตอนนี้เจอเอ้ยนี่
เจอฮีโร่
เขาบอกอะไรเราไหม
ตรงนี้ไม่น่าบอกตรงนี้น่าจะขอความช่วยเหลือมากกว่า เอ้ยทางนี้มีทรงน้องมิกนี่นี่ไปทางนี้เอ๊ะ
กลับมาที่เดิมตอนนี้กลับมาที่เดิมครับ
เมื่อกี้เรามาแล้วเนี่ยพี่วิน
มิก
พี่วิน
เฮ้ยอันนี้น่าถูกแล้วอันนี้มันมาแล้ว
มิก
ว่ามันไปผิดทางอะมันดูแบบว่าเสียงเสียงห่างไปเรื่อยๆ
มันดูห่างไกล
สกาย
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ย
เห็นสะพานแดงยัง
ออกรูนี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
ใกล้แล้ว
เฮ้ยเกมนี้มันง่ายอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะยากกว่านี้แต่มันง่ายอ่ะชิลมากเลย
นี่เราเจอสะพานแล้วสะพานนี้เนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างจากมุมสูงครับ
เจอสะพานแดงแล้ว เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่นี่
มาลงมา
ลงมาเนี่ยถึงแล้ว
โอเค นี่เราจะเห็นมุมสูงทั้งหมดเลย
ทางไหน
อันนี้เลย
เจอแล้วทุกคนเราจะได้เจอแล้ว
ทำไมเข้ามาพร้อมกันน่ะ <laughs> เออมันรวมทีมกันจริงว่ะ
วิ่งอ่ะเราทำเกมเราต้องพาสกายหนีออกไปก่อนเราจะได้ชนะ เอ้ยเจอแล้ว ชา ขวาตัวสกายครับ
มาแล้วครับ
ไปครับ
ปิดก่อน
ใช่ครับ
ครับผม
เปิดคำใบ้แล้วครับ
เอ๊
คำใบ้คือแผนที่เหรอ
อ๋อได้ได้ได้เป็นแผนที่
คืออะไรอ่ะ
ดูคำใบ้กันครับ
แผนที่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่
สิทธิ์ในการโทรขอความช่วยเหลือจากทีมงานได้หนึ่งนาที
อ๋อนี่เหรอนี่คืออันนี้บอกว่าดีกว่าเหรอ
ผมอ่านเกมขาดแล้วผมไม่บอกคุณหรอก ไปครับคุณสกาย
ไปครับ
ทำไปแล้ว เราเด็กสยามวิทย์
ไป เขาบอกให้มองหารูป รูปรูปปั้นนะครับรูปปั้นจะชี้ไปสู่ทางออก
ทางนี้ครับผมจำได้
เฮ้ยขวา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 ไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยเขาเอาจริงแล้วอ่ะ
เมสอนเนอร์เมสอน
ตอนนี้เราเดินมานี่นี่ทางนี้
สุด เอ๊
เกมนี้เราจะไม่แพ้
ตึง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 
เราจะไม่แพ้ครับผมบอกเลยว่างานนี้ผมเก่งมากสิทธิ์ความช่วยเหลือไม่ต้องช่วย
เฮ้ยม้าม้าบอกทางว่าไปฝั่งนี้จริงด้วยไปแล้ว
สกายเราจะแยกกันหาคนทางออกคนทาง
เราจะกลับมาเจอไหม
เออว่ะไปทางนู้นก็ได้
ไปไปไป
พวกเรามา
รอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยผมมาถูกแล้ว ผมมาถูกทางแล้ว
รอด้วยครับ
ครับผม
รอผมด้วยครับคุณสกาย
เฮ้ยนี่ไงทางออกหรือเปล่า
นี่
นี่ใช่ทางออกไหม
เฮ้ยเจอแล้วนี่นี่
ไปลูกเดี๋ยวไปขอดู
ถึงแล้วนี่
ไปดิ นี่ด้วยมันสมองอันฉลาดหลักแหลมของสกายและนานิ ทำให้ พวกเราสามารถทำลาย World Record เป็น Guinness World Record นะครับของประเทศไทย นานิอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ เฮ้ยไอ้วินมาเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย ทางโน้นทางโน้น
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางทางนี้ทางนี้
ไปไปไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยน่าแกล้งเลยกูหลงเลย
ไม่อันนี้มันหลอกอันนี้มันหลอก
เกิดอะไรขึ้น ข้างในเกิดอะไรขึ้น
ไหนวะ
ใครมาขัดขวางเพื่อนผม แล้วเพื่อนผมเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะมึงไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ตายละคู่คุณอยู่ไหนล่ะคะเนี่ย
โอ้เหนื่อยจัง
อ่า เอาละค่ะแสดงความยินดีด้วยออกมาถึงทางออกจนได้นะคะ
อย่าง
ถือว่ายากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
Easy ถ้าเป็นเกมก็เป็นระดับ beginner
โอ้ย
อันนี้นึกว่าไม่ได้เล่นเกมนึกว่าเดินเล่น
โอ้ยแต่ว่าเสียงหอบนั่นคืออะไร เป็นยังไงด้านในมันมีตัวช่วยอะไรทำให้คุณมาถึงทางออกได้ไวขนาดนี้
ผมว่าตัวช่วยน่าจะเป็นตัวเองเนี่ยแหละ
คือตอนแรกนั่งคุยกับสกายเออเกมอย่างเงี้ยเรามาแบบเป็น tag team อยู่ทีมเดียวกันดีกว่าไหมแม่เรารวมทีมกันไหม
เออได้
ปะเราช่วยกันหาทางออก
ได้ไหม
เอออยากแข่งกันเลยดีกว่าปุ๊บพอน้องกับพี่นานี่มาถึงปุ๊บสกายนานี่วิ่งหนี โอ้โหเราก็เลยยังไม่ทันดูแผนที่เลยอ่ะ
ก็เห็นเขามีตัวช่วยแล้วโอ้โหสบายแล้ว
เปรียบไงเนาะ
เออคุณนานิ
ครับ
ไปไหนมาทำไมคุณสกายเขามาถึงก่อนเลยคุณไปไหนมา
มันมีจังหวะเหนื่อยครับแล้วผมก็เลยเดินเล่นแต่ผมคิดว่าสบายแล้วแหละเดี๋ยวออกแล้วแล้วผมก็เดินไปมาแล้วก็เจอวินกับน้องมิกพอดีก็เลย เลยรีบกั้นเขาแต่จังหวะกั้นนะผมแบบหลงทาง
กั้นเองหลงเอง
กั้นเองแล้วพากันไปทางตันแล้วผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็ลืมว่ามันเข้าซอยไหนอะไรเงี้ยก็
โอ้
หันหันไปอีกทีคือหายไปแล้วอ่ะ
คุณสกายมาถึงก่อนนะคะแต่คู่ที่มาถึงพร้อมกันก็คือคุณมิกและก็คุณวินแสดงความยินดีด้วยคุณผู้ชนะนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห คุณสกายและคุณอานีค่ะ บทลงโทษของเราเนี่ยคุณคิดว่าเป็นอะไร
ใส่หมวกทำสวนครับ
เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมทำการบ้านมา
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณสกายคุณอานีโดนทำโทษนะคะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดทำโทษกันดีกว่าค่ะ
พี่
วินไปทางไหนทำไมไม่เจอผม
งงวะล่ะ
งง
งงอะดิ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ยังไงนะ
ถ้ามันมาทางเนี้ยยังไงมันต้องผ่านตรงนี้
เออ
แต่ฉันไม่เห็นเธอสองคนเลย
งงใช่ปะล่ะ
เรา เราไปอีกทางไง
อ้าวปรับตกปรับตก
ข้ามสะพานปุ๊บลงมา
อ้อมเลย
ก็ดู ดูว่าไปทางทางเดิมไม่ทางเดิมมิหันหลังสิ
Breaking news นะคะ breaking news นะคะ ตอนนี้นะคะคุณคะ
คือเหมือนไปมุดอะไรมาไม่รู้อะ
ผมแม่งแบบต้นไม้ยาก
เกิดเหตุขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
คุณ
อะไรเกมมันจะจบอยู่แล้วนะจริงๆเมื่อกี้
สีเขียวคือยาก
เกือบจะคัดอยู่แล้วคุณสกายและคุณนานีค่ะดิฉันมีเรื่องน่ายินดีจะแจ้งให้คุณทราบเนื่องจากคุณวินเนี่ย
เกือบไปแล้วเกือบจบ
อ่า
นะคะ เขาวงกตของเราเนี่ยมันก็มีทางที่มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต้องมาทางไหนอะไรอย่างไรนะคะดิฉันมีทีมงานที่โอบล้อมอยู่มากมาย
ครับผม
อืม
ใช่
แต่มันมีทางที่คุณ
แต่ไม่น่าเชื่อทีมงานหาผมไม่เจอ
ว้ายหรือว่าคุณไม่ได้มาตามกฎกติกาของทางเขาวงกตคะ
ไม่น่าเชื่อ มันมีกฎด้วยเหรอฮะ
มัน
เริ่มรายการเราไม่ได้พูดถึงกฎนี่ฮะ
อธิบายหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นคุณมาทางไหนยังไง
ไม่คือผมกางแผนที่เสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างที่ผมอ้ำอึ้งว่าสองคนนี้เขาทิ้งผมไปแล้ว
กางแผนที่แล้ว ค่ะ
ผมก็เลยทำยังไงถึงเราจะแบบตามพวกเขาทันดีอะไร
โอ้ย
เราก็เลยกางแผนที่เลยแล้วเรามองว่าจุดทางออกทางไหนปุ๊บเราตัดตรง
ค่ะ
เรา
ตัดตัดตรงเลย
เราตัดตรงเลย เพราะว่ามันเป็นทางตันว่ะ
อ๋อมันทางตันต้องเอา
อ๋อมันตันนี่
อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมีสวนสัตว์นะฮะ
คือถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยจบมากเลยนะ เนี่ย
ไม่ได้อันนี้
เนี่ยคือถ้าแบบ เนี่ยนี่ เชื่อดีทางเนี้ย
ซึ่งคุณคุณมิกพยายามห้ามแล้วไหมหรือว่า
น่าจะเข้ารวมดูจากข้างหลังน้องได้ครับ
ยังติดอยู่ที่หัว
ติดเต็มเลยครับใบมงใบไม้
ขออนุญาตหันหลังนิดนึงได้ไหมคะมีอะไรอยู่ที่หลังไหม
แอบปัดตกไปแล้วครับ
มันก็ไม่มีอะไรนี่ครับ
อันนี้เขียวมาก
เสื้อมันอะไรสีเขียวๆ
นะคะแต่
เป็นสีตกอะสีตก
หลักฐานสำคัญที่คุณมุดมานะคุณวินขออนุญาตหันหลังให้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
บริเวณหัวของคุณนะคะ
นี่นะครับหลักฐานชิ้นสำคัญ
นี่นะคะหลักฐาน โลกมันมีความยุติธรรมอยู่
มันต้นไม้มันเยอะมันก็ตกไงมันตกเร็ว
ต้นไม้มัน ใบไม้ร่วงเอ อ
ตัดสินสูงสุดจากคณะกรรมการนะคะเนื่องจากว่า
ครับ โอ้โหอัยการมาเนี่ย
ชั้นศาลชั้นศาลว่าไงครับ
ชั้นศาลนะคะจากอาจด้านหลังนะคะเป็นคณะลูกขุนทั้งห้านะ
ว่าไงฮะ
โอ้โ
คะ
ครับ
ห
ได้ตัดสินแล้วนะคะคุณไม่ได้มาตามทางที่กำหนดไว้นะคะดังนั้นทีมงานขออนุญาตปรับแพ้และผู้ชนะได้แก่คุณสกายและคุณนานีค่ะ
เสียเสียจะรอดอยู่แล้วโอ้จะรอดแล้วอ่ะ
แล้วเราก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็อยากถามทุกคนว่ารู้สึกยังไงบ้างเริ่มจากเควินก่อนเลยแล้วกัน
ถามสองคนนี้ดีกว่าคุณสกายและคุณนานี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกดีครับสนุกดีก็ไม่ไม่ค่อยได้มาถ่ายรายการอะไรอย่างงี้บ่อยๆได้มากับเพื่อนๆแล้วก็มาต่างจังหวัดด้วยไงก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรใหม่ๆดีใช่
เออ
นั่งรถมานานนะ
อืม
สามสี่ชั่วโมงอ่ะกว่าจะมาถึงเขาใหญ่
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างนั่งนาน
โห
หลับสบาย
นั่งสบายมาก
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
เกือบหลับเลยแล้วก็สนุกมากครับแต่ก็ไม่เห็นเป็นฉายา always win เลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เราก็เกือบจะชนะอยู่แล้วไงโอ้โห
แหมมันต้องมีแก้ตัวอะไรสักหน่อยปะ
แหม นิดนึงไม่เดี๋ยวรายการไม่สนุกรายการมันจะไม่สนุกไงครับผมก็เลยแบบวางแผนมาแล้วว่าเออให้มันเป็นแบบนี้มันจะได้ดูแบบว่าน่าตื่นเต้น
ไก่ไก่กระพือปีกเลยนะ
ถ้ามีถ้ามีเทปหน้าจะมาอีกไหม
ไม่มาแล้วครับ
เออไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เราเล่นครับมาครับมาโหสนุกสนุกอยากมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ถ้าจะมาถ่ายพีหน้าเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าหนักกว่านี้แน่นอนพี่ๆจะไหวกันหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วกันเพราะเรายังเรายังอยากเราอยากแพ้เรายังไม่เคยแพ้เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
มันอาจจะต้องสลับกันถามนะว่า
เฮ้ยเราต้อง
host ไหวไหม
เฮ้ย เตรียมล้างแค้นละ ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับกับ MU-X The Next Peak นะครับ
เครื่องยนต์ใหม่ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณสกายนานี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับฝากผลงานหน่อยครับสองคน
ถ้าใครยังอยากดู High School Frenemy นะครับมิตรภาพครับศัตรูก็ยังรับชมย้อนหลังได้นะครับทางวิวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะมี fan con ครับก็
อ่า
สกายนานิ Phenomenal นะครับก็สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ถ้าใครว่างแล้วก็มาดูพวกเรานะครับปีนี้ก็จะมีซีรีส์อีกสองเรื่องนะครับก็เป็นนานิกับสกายอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันครับก็มีมูเตเลิฟครับก็อันนี้ก็จะเล่นอีกเรื่องนึงอันนี้เล่นอีกเรื่องนึงแล้วก็เรื่องที่เล่นด้วยกันอีกเรื่องก็คือชื่ออูครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณสองคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตอนต่อไปนะครับพวกเราสองคนเนี่ยจะไปทำกิจกรรมอะไรนะครับรอติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ย
บ๊ายบาย โอ้ยชีวิตเลย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกัน
โอ้ ชนะอยู่ละ ชีวิต
พ่อแม่ต้องภูมิใจ
สกายนานี้ฝากไว้ก่อนนะไม่รู้ว่าจะได้เจออีกหรือเปล่านะแต่เกมหน้าไม่ยอมแน่ MU-X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า